ว้ายกักแกงมั่วได้นี่
แกงหยังแกงมั่ว
แกงมั่วครับ
ใส่เบิ่งดูมีหอยข้าวโพด
นี่ข้าวโพดนี่
ใส่เบิ่งข้าวโพดดูข้าวโพดได้มาจากโรงอาหารไอ้อิหยังก็อาหารอัน
แมน นี่
มังสวิรัติเขาบ่
แมนเป็นไอ้คล้ายๆว่าไอ้
อืม อืม
สลัดเขานะ
ว่า
บัดทีนี้เขาก็เอามา
อ่า
บัดทีนี้ก็ได้บะเขือเทศพวกนี้น่ะไอ้บะเขือเทศพวกนี้มันก็เป็นของเขาหมดละ
บ่
เขามีแต่บะฮุง
อิหยังอิหยังเนื้อเนื้ออิหยังเนื้อปลากระป๋อง
ปลากระป๋องเขาครับ
บ้านเฮาเขาเอิ้นอิหยังเนาะไอ
ปลาซาบะบดนะ
้ ซิลิกทูน่า
เออที่ได้ทุน่าน่ะ
อืมอืม
ที่มันก็ได้อยู่
ใส่แนวแก่
คุณดีคือเบิ่งเอาตัว
ใส่ยกมาดู
พูนฮะ
ยกยกขวดมาดู
ปาดโตต้องยกบ่
มา
เด้
เขาอ่านมันอ่านว่าไงนี่
จิตเอียงก่อน
เท็กซ์เคเคปัส
อ่านั่นละ
อืมขวดละห้าพัน
ห้าพันบาทเท่ากับเงินไทยเท่าไหร่
ก็
บอกเขาด้วย
พันละหกสิบบาทอ่ะ
พันหกสิบบาทห้าพันก็สามร้อย
หกห้าสามสี่สามร้อยบาท โอ
สามร้อย้นี่กลมนี่สามร้อยครับ
ย อืม
สามร้อยบาทไทย
ดีกีล่ะ
อยู่นี่ห้าพัน
ดีกีเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเนี่ย
บ่แมน
บอก
บ่แมนเด้เนี่ย
เอ๊ะลำบ่
ยี่สิบห้าอวัน
แต่
ฮะ
น้ำแตะ
มาโอ
เบิ้งเบิ้ง
น้ำแตะลำว่า
้ โอ้มันจะใส่กันน่ะ
ผมบอก
นั่นน่ะ
ผมมาจากไหนบ่
เออ
ปะไทยครับ
บ่โอ้
ถ้าอยู่จังหวัดโคราช
โคราชปะไทยครับ
โอ
เอ้าแต่ก่อนคืออยู่สัต้หีบ
ย้ายไปแล้วย้ายไปอยู่กับ
โอ
อ๋อไปสร้างครอบครัวอยู่พุ่น
เมียจะ
้
แม่นครับย้ายไปแต่โดนแล้วสิบห้าปีแล้วครับย้ายไป
เดี๋ยวไปบ้านคุยใส่เขาเจ้าเทือบ่ล่ะ
บัว <laughs> บัวอยู่กับตะเกียบ
ง่ายไปอยู่บ้านเมียเขาเอิ้นว่าคนย่านเมียเด้
เอาครอบครัวอยู่หันครับ
ว้าย
ภายได้คนจะไปลงผู้ใหญ่บ้านครับบ่
จังไดมื้ออื่นวันมื้ออื่นวันหยุดเฮาสิมีเหล้าแก่ฮะ
จูโมโลต้องใส่เงินสดแล้ว
Stand by
ว่า
stand by
เป็นบาย
แมน stand by หามว่ากัน stand by
โอ โอเคสองแปด
เออ
เอาบอกว่าให้ตักช้อนกลางในมันสิบูด
เอากับ
โอ้โห
ส่วนอันในส่วนกลางเอาเอา
ยเนาะ
นี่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 เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท่ากลาง
เอาเอาส่วนกลางให้เบิ่งข่อยเบิ่งดูเอา
นั่นล่ะช้อนกลางเขาไว้นั่นพี่ซ้อนซ้อนซ้อนขอบน่ะ
อันไหนส่วนกลางเอา
นั่นช้อนกลางถืออยู่หันเจ้าของไว้หัน
มันก็คือกันเนี่ย อันไหนส่วนกลางเอา
กับช้อนกลางงวมงวมไว้ในกับฝาโอ้ยมันสิบูดเด้เนี่ยหัวหน้าเอ้ย
โอ้ยสมอง เนี่ยสามอันเนี่ย อันไหนส่วนกลางเอา
กลางกลางอยู่ในกระมัง
กับมันซ้อนคือกัน แต่ว่าเจ้าของถือตัวนี้ซ้อนกลางว่า เวลากินตักใส่ถ้วยนั้น
อันไหนมันกลาง
เว้ย มันสายไปแล้วเอากินไปรถ
บ่ โอ้ย
โอ้ยสมองหมอบอีกแล้วเอาเอา
เอาสนะเอาเอา
กลางมากลางมากลางก็กินไปรถบูดกับบูดก็เฮ็ดไหม
กินตรงนั้นตัว
บืดเงินเป็นกระสอบ